วัน เกิด 20 กรกฎาคม
พ.ศ.
พ.ศ.
2500
2500 64
ให้
ให้
นักเรียน
นักเรียน
วาดรูป
วาดรูป
นาฬิกา
นาฬิกา
และ
และ
เขียน
เขียน
เติมคำตอบ
เติมคำตอบ
เติม
เติม
คำ
คำ
ตอบ
ตอบ
ลงใน
ลงใน
สมุด
สมุด
ให้
ให้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
การ
การ
บอก
บอก
เวลา
เวลา
เป็น
เป็น
นา
นา
ฬิกา
นาฬิกา
และ
และ
นาที
นาที
เวลา
เวลา
เว
เว
ลา
ลา
กลางวัน
กลางวัน
และ
และ
กลางคืน
กลางคืน
กลางวัน
กลางวัน
จะใช้
จะใช้
จะ
จะ
ใช้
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 คำ
คำ
ว่า
ว่า
ชั่วโมง
ชั่วโมง
หรือ
หรือ
บ่าย
บ่าย
กลางคืน
กลางคืน
จะ
จะ
ใช้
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 คำ
คำ
ว่า
ว่า
ทุ่ม
ทุ่ม
หรือ
หรือ
ตี
ตี